สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Ingenious Channel แล้วบรรยากาศกำลังวุ่นวายแบบนี้แน่นอนครับ ตอนนี้เรามาประชุมกันนอกสถานที่เรามีกิจกรรม outing ครับ เดี๋ยวช่วงแรกของเราจะเป็นช่วงของการประชุมครับนี่แต่ตอนนี้เพื่อนๆกำลัง networking กันอยู่ ฉะนั้นไปดูบรรยากาศ networking ของพวกเรากันต่อเลยครับ outing ครั้งแรกเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
คาดหวังอะไรกับ outing ครั้งนี้มั่ง
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลย มาชิลอย่างเดียว
<laughs> การมา outing เนี้ยก็จะเป็นการมาทำให้สมาชิกเก่าแล้วก็สมาชิกใหม่เนี่ยได้รู้จักทำความรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการทำ team building เพื่อให้เรารู้จักเครื่องมือของ BNI แล้วก็การนำไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และที่สำคัญมา hang out จะได้แบบสนิทกันมากขึ้นนั่นเอง
จริงๆมันมีประโยชน์ แต่เรารู้ว่ากลุ่มเราเนี่ยมันมีทั้งความสนุกและเชื่อมความสัมพันธ์กัน
เอ้ยลงสวยนะอ่ะโอเค bye bye คนดูก่อน bye bye จ้า
ครับ
นี่เป็น outing ครั้งแรก
ครับผม
คาดหวังอะไรกับ outing ครั้งนี้มั่ง
เรียนรู้ครับ เห็นจะสอนการหาลูกค้าแนะนำลูกค้าอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะมาเรียนรู้ให้ได้เยอะที่สุดครับ
กิจกรรม outing ของเราเนี่ยก็มีให้ทำหลายอย่าง แต่แน่นอนนะครับหนึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นการสอนการใช้เครื่องมือให้มันดีมากขึ้น
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการทำให้เพื่อนๆสมาชิกสนิทกันมากขึ้นโดยเฉพาะสมาชิกใหม่แล้วก็สมาชิกเก่าแล้วก็จะทำความรู้จักกันมากขึ้นเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่ะบ๊ายบายคนดูหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
บรรยากาศช่วง networking ก็ต้องบอกว่าสนุกสนานมากครับดูเพื่อนๆครับนี่ถ่ายรูปหมู่กันใหญ่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะย้ายเข้าไปประชุมด้านในนะครับอ่ะให้ดูบรรยากาศของการ networking ช่วงแรกในประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการประชุมนอกสถานที่ของพวกเราครับ สนุกมาก เป็นยังไงบ้างครับทุกคน เมื่อกี้คือภาพบรรยากาศการประชุมนอกสถานที่ครับ สนุกมาก เสร็จแล้วก็เป็นการ present 30 วิไปดูภาพ เสร็จแล้วก็คือกิจกรรมที่สนุกที่สุดก็คือเรื่องของการมัดมือครับเขาก็จะมีสมาชิกใหม่ครับอยู่รอบๆ เสร็จแล้วพี่ๆก็จะเข้าไปครับเริ่มมัดแล้วก็จะให้พรครับนี่เป็นยังไงครับอบอุ่นไหมครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพื่อนๆกันดีครับว่าเพื่อนๆที่มาประชุมนอกสถานที่ตอนเช้าเนี่ยแต่คนรู้สึกยังไงกันบ้างไปกันเลยครับ เดี๋ยวให้เพิ่งพูดดีกว่าว่าวันนี้ประชุมนอกสถานที่วันนี้เป็นยังไงมั่ง
บรรยากาศของเรานะคะ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยค่ะคึกคักมากเลยค่ะ
เพื่อนๆดูมี energy เนาะอาจจะเป็นเพราะว่าแบบผ่อนคลายด้วยไงวันนี้มันแบบมี outing สบายๆเนาะ
ใช่ค่ะ
ชอบตอนไหนที่สุดครับวันนี้
ชอบตรงที่มัดมือน้องน้องรักน้องค่ะเพราะน้องเยอะมากค่ะ เป็นประวัติการค่ะใช่มันดูอบอุ่นปกติไม่เยอะขนาดนี้นะ ปีนี้ปังสุดค่ะ เราจะไปถึง100กันแล้วค่ะ
โอเคอ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อยจ้า พูดถึงบรรยากาศวันนี้ดีกว่าว่า outing วันนี้กับการประชุมนอกสถานที่เป็นไงบ้าง
วันนี้มันเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะคะ เราแบบเตรียมคึกคักนะคะ วันนี้เราจะแบบไม่มีสตินิดนึงเพราะเราจะม่วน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 นะคะ
บรรยากาศสนุกมาก
หลังจากนี้คงสนุกต่ออีกทั้งวัน
โอเคอ่ะบ๊ายบายให้กล้องหน่อยครับ
บ๊ายบายนะ
พูดถึงการประชุมนอกสถานที่วันนี้หน่อยครับเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ
อ๋อวันนี้นะครับเป็นการประชุมนอกสถานที่ของกลุ่ม Ingenious นะครับส่งเสริมความสัมพันธ์ในเชฟของเรานะครับ สนุกสนานแน่นอนครับ
เห็นบรรยากาศเพื่อนๆแบบ present ก็สนุกสนาน
สนุกสนาน
แล้วก็ตอนที่มาผูกกับมันก็อบอุ่นนะ
อบอุ่นครับ
พี่ดำผูกไปกี่คน
โอ้ผมผูกไปเกือบ40 คนครับ
ไม่ถึงเขาไม่ได้แจกเยอะขนาดนั้น
ผมผูกคนอื่นไปด้วยครับ
เห็นบรรยากาศแค่ช่วงเช้ายังมันขนาดนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายต้องสนุกแน่นอนอ่ะบ๊ายบายทุกคนครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศการประชุมนอกสถานที่ของเราวันนี้
โอ้สนุกมากๆเลยค่ะ รู้สึกมีพลังมีความสนุกสนานจากการที่เราได้ออกมานอกสถานที่มีของกินอร่อยๆและทุกคนดูเป็นตัวเองสุดๆไปเลยค่ะ
จริงๆบรรยากาศการประชุมของพวกเรานี่มันก็เฮฮาอยู่แล้วนะ
ใช่เลยค่ะ
ถามนี่ก่อนว่าประทับใจช่วงไหนที่สุดครับ
โอ้ประทับใจในช่วงตอนที่เพื่อนนะคะ ต้อง present แนะนำธุรกิจของตัวเองค่ะ
มีคนหนึ่งอ่ะขึ้นเก้าอี้โดยขี้โกงมากเลย
โอ้จริงเหรอนะว่าน
เออเดี๋ยวให้ดูภาพ
โอ้ยใครเนี่ยอยากเห็นจังเลย
คุณไปทุกคน อ่ะเดี๋ยวกิจกรรมแค่ช่วงเช้ายังสนุกขนาดนี้เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศช่วงอื่นต่อเลยครับอ่ะตอนนี้บ๊ายบายทุกคนก่อน กิจกรรมแบบโค้ชต้อมมาเริ่มปุ๊บเนี่ยจนถึงตอนนี้เบรกพักเที่ยงเนี่ยประทับใจอะไรมั่ง
ครั้งแรกเลยครับผมบรรยากาศดีมากๆเลยพลังงานดีมากเยอะมากครับ
เอเนจีแชปเรานี่สุดอยู่แล้ว
โอ้โหล้นถือว่าล้น
ล้นล้นล้น
ใช่ครับพี่
ประทับใจกิจกรรมอะไรที่สุดครับช่วงเช้านี้
ผมชอบกิจกรรมเต้นนะฮะ เราเป็นผู้แพ้
สเต็ปของเขานี่ไม่ธรรมดา
ผู้แพ้กับผู้ชนะทำไมถึงต้องเต้นเหมือนกันเพราะฟ้าส่งมาให้เราเต้นเอง
นั่นไงอ่ะโอเคอ่ะบ๊ายบายทุกคนนะครับ
โอเคครับ
เช้านี้เนาะผมมองว่าเรื่องของการที่เราได้รู้จักนิสัยเพื่อน เพราะว่าจริงทุกทีอ่ะเรา present อ่ะ30วิเราแค่แบบรู้จักผิวเผินเนาะ
แต่ว่าไม่ได้รู้จักสนิทแบบว่า
ถูกต้องครับ
คนไหนเป็นยังไง
ใช่แต่ว่ารอบนี้เรารู้จักว่าเฮ้ยอ๋อแบบในการทำงานของเขาเนี่ยแบบเชิงลึกอ่ะเป็นแบบนี้เหรอทำให้เราแบบรู้สึกว่าว้าวเกิดการแบบ บอกต่อแนะนำให้เพื่อนใช่ครับ
นึกว่าชอบตอนเต้น ไม่ใช่นะโอเคบ๊ายบายทุกคนนะครับ
ครับ
ยืนคู่คุณชาลีทีไรก็นึกถึงตอนทำรายการด้วยกันนะ
ได้แล้ว
ถามดีกว่าครับเช้านี้ประทับใจอะไรที่สุดครับ
เช้านี้นะครับประทับใจที่สุดก็คือในช่วงที่เขาให้เขียนว่าเขาอยากได้อะไรแล้วก็คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคแล้วก็ไปติดบอร์ดครับผมเห็นว่าทุกคนได้แสดงความคิดเห็นครับผม
ได้ทบทวนสิ่งที่เราคิด
ทวนครับย้ำเตือนว่าจริง ๆ แล้วมารวมกันตรงนี้แต่ละคนอยากได้อะไรอย่างเงี้ยครับพอเรารู้ตรงนี้ครับผมเราก็จะได้ support ความฝันของเพื่อนได้ครับ
แชร์ดีกว่าแล้วคุณชาลิฟเขียนว่าอยากได้อะไร
เขียนว่าอยากได้แบบเพื่อนเข้ามาเยอะขึ้นครับผมเพราะว่าเพื่อนก็จะสามารถมองหาโอกาสทางธุรกิจให้ผมได้มากขึ้นและผมก็จะบรรลุเป้าหมายครับทะลุยอดปีนี้ได้แน่นอนครับ
โอเคเป้าหมายของเราเนี่ย100และต้องทำได้แน่นอนคือ100บวกๆแน่นอน
ถูกต้องครับผม
บ๊ายบายครับ
ไป
นี่ประธานแชมป์ของเราในวาระนี้ครับเดี๋ยวถามพี่โอดีกว่าช่วงเช้านี้ประทับใจอะไรมากที่สุดครับ
ประทับใจที่สุดก็คือการแยก type นะคะ DISC เพราะว่าไม่ได้ทำมาตั้ง 3-4 ปีละ
ได้อะไรพี่โอได้อะไร
ได้การเปลี่ยนแปลงของ type ตัวเองนะคะพอเราเริ่มมาเป็นผู้นำมากขึ้น type I ก็เพิ่มขึ้นค่ะเพราะเมื่อสมัยก่อนที่โอจะเป็น S
เดี๋ยวอธิบายผู้ชมดีกว่าว่า I คืออะไร S คืออะไรครับผม
I ก็คือจะเป็นภาวะผู้นำขั้นสูงค่ะ
แสดงว่าเรามาอยู่ที่นี่เราได้รับการพัฒนาตัวเองมากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคบ๊ายบายทุกคนนะครับ กิจกรรมช่วงเช้าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องบอกว่าประทับใจมากๆ เริ่มต้นจากการที่โค้ชต้อมเข้ามาแบบ motivate พวกเรา โอ้โห พูดคุยเสร็จแล้วก็ให้เริ่มเขียนครับ Post-it นี่มีแจก Post-it ให้เขียนว่าสิ่งที่เราต้องการในการที่จะไปถึง100นี่คืออะไร แต่กิมมิคที่น่ารักก็คือให้เขียนด้วยว่าความกังวลใจคืออะไร คนที่ดูอยู่เขียนอะไรบ้างครับ แล้วก็ไปแปะครับ มีการกระจายกันแปะ เสร็จแล้วก็เข้าสู่กิจกรรมต่างๆครับ มีการจับคู่มากกว่า 2 มากนะครับแหม3คน 4 คน แล้วก็สุดท้ายก็มีการรวมกันครับ รวมว่ามีอะไรเหมือนกันบ้างพอแบ่งกลุ่มเสร็จแล้ว ช่วงท้ายก็จะเป็นการทำแบบสอบถามครับ แบบสอบถามเพื่อที่จะแบ่งประเภทครับ ได้แบ่งประเภทเสร็จปุ๊บอ่ะจะไปทำอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องดูกิจกรรมตอนบ่ายนะครับ เดี๋ยวปิดเบรกเช้านี้ด้วยภาพบรรยากาศของมื้อเที่ยงแล้วกันครับ สั้นๆนะเดี๋ยวไปเจอกันตอนบ่ายครับ เห็นไฮไลท์ของกิจกรรมภาคบ่ายแล้วนะ เริ่มต้นจากการที่เหมือนเป็นกลยุทธ์ของทางทีมผู้จัดนะครับที่ให้เราแบ่งกลุ่มแล้วก็เล่นกับตัวเลขเพื่อให้เราไม่ง่วงครับ <laughs> เสร็จแล้วก็เจอของจริงครับนว่านชอบที่สุดก็คือการจัด 4 ประเภทของนักธุรกิจครับ ตอนเช้าเห็นไหมที่เราแบ่งเป็นกลุ่มๆเสร็จแล้วเขาก็แยกครับแยกเสร็จแล้วก็ให้ทำเป็นสถานการณ์ในการเข้าไปเชิญแขก โดยที่เอาจุดดีจุดเด่นของคนแต่ละประเภทเนี่ยมาต่อสู้กัน มาวางกลยุทธ์กันอยากรู้ว่ากิจกรรมมันน่าสนใจแค่ไหนเดี๋ยวเราไปคุยกับเพื่อนๆดีกว่าว่า แต่ละคนประทับใจอะไรครับ
ช่วงบ่ายวันนี้ก็มีกิจกรรม2กิจกรรมเนาะที่เราเล่นกันในเรื่องของการหาตัวเลขเนาะได้เรียนรู้ของเรื่องการวางแผนการทำงานเหมือนว่าการทำงานกลุ่มว่าจริงๆแล้วเวลาเราทำงานนะมันควรจะมีเป้าหมายหรือว่าวัตถุประสงค์ชัดเจนว่าอะไรคือตัว KPI วัดผล ก็ตอนแรกนึกว่าเขาวัดผลในเรื่องของความเร็วเราก็เลยเร่ง speed กันเพื่อที่ชนะที่หนึ่งแต่ความจริงแล้วเขาวัดผลกันที่ความถูกต้อง
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งสิ่งแรกที่ได้เรียนรู้จากการเล่นเกมในวันนี้ แล้วก็ในเรื่องของการรู้จัก type คน DISC ค่ะ
ที่ช่วงเช้าเราได้มีการแบ่งหลวมๆแล้วช่วงบ่ายก็มีการ run กิจกรรมจริงๆแล้ว
ใช่ก็ให้ได้เรารู้ว่าเราคือ type อะไรแล้วเวลาเราจะไปดีลกับคน type อะไรอ่ะเราต้องใช้เทคนิคหรือมีวิธีการหรือว่าเข้าหาเขายังไง
โอเคครับผมอ่ะบ๊ายบายทุกคนหน่อย
บาย
ให้พูดถึงบรรยากาศการเวิร์กช็อปภาคบ่ายของเราดีกว่าครับ
เอาเยี่ยมมากเลยครับให้ความรู้แล้วก็ให้เราเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในการที่เราจะปฏิบัติตัวในการเข้ากับคนยังไงแล้วก็ได้สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนหรือว่ากับคนที่เราไม่ค่อยได้รู้จักไม่คุ้นหรือว่าเราคุ้นก็ตามให้ได้มีความเป็นกันเองมากขึ้น
ครับผมก็เป็นกลยุทธ์ที่ดีที่จะทำให้เราสามารถที่จะไปเชิญแขกได้ประสบความสำเร็จมากขึ้น
ครับใช่ใช่ใช่ยอดเยี่ยมมากครับ
บ๊ายบายต้องเลยครับ
บ๊ายบายครับ
กิจกรรมภาคบ่ายต้องบอกว่าครึ่งแรกเนาะประทับใจอะไรที่สุดครับ
ต้องบอกว่าการได้ทำงานร่วมกันเป็นทีมครับความสามัคคีหรือการสื่อสารกันในร่วมกันเป็นทีมเป็นหลักครับ
ผมก็ไม่อยากบอกนะครับทุกคนครับทีมเราสองคนได้ที่หนึ่ง
แชมป์ทุกงาน ธรรมดาครับนี่เป็นเรื่องปกติครับ
เอาไปบ๊ายบายคนดูด้วยเดี๋ยวเขาจะบั่นไส้เรา
ที่หนึ่งจนเหนื่อย
กิจกรรมวันนี้ภาคบ่ายเป็นยังไงบ้างครับผม
อุ้ยช่วงบ่ายตื่นเต้นครับมันมีการพูดคุยเพื่อให้แขกอะมาเยอะขึ้นใน chapter ของเรา
ก่อนปิดเบรกเที่ยงเขามีการจัดหมวดหมู่ว่าเราเป็นแบบว่า type ไหน
ใช่ครับ
แล้วก็แบ่งแต่ละ type แล้วก็ให้แต่ละ type เนี่ยมีการแลกเปลี่ยนเชิญกัน เราได้เรียนรู้อย่างหนึ่งนะว่าจริงๆแล้วอ่ะคนมันแบบมันแบ่งเป็นหลายเพศนะถ้าเราเอา character ของแต่ละเพศเนี่ยเราก็จะรู้จุดอ่อน
ใช่ครับใช่
แล้วได้เรียนรู้อะไรจากการเชิญต่อครับเดี๋ยวสรุปให้ฟังหน่อย
ก็ที่เรียนรู้มาเนี่ยคือจริงๆแล้วอ่ะการเชิญแขกที่ดีอ่ะอย่างแรกเลยก็เราจะต้องรู้แล้วแหละว่าเขาอ่ะ type ประมาณไหนคือการจะรู้ว่า type ประมาณเนี่ยเราต้องมีการศึกษาข้อมูลเบื้องต้นว่าไม่ใช่อยู่ๆก็ไปถามเลย
ที่แม่เอพูดถูกต้องเลยต้องรู้ข้อมูลของเขาก่อน
ต้องรู้ข้อมูลว่าเขาทำอะไรเป็นคนแบบไหนชอบอะไรบ้างอันนี้เป็นพื้นฐานเลยที่เราจะต้องรู้
เนาะ เอาเดี๋ยวเราเอาไปประยุกต์ใช้กัน
ใช่ครับ
โอเคครับผมอ่ะบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
ได้คุยกับเพื่อนไปหลายคนแล้วพูดถึงความประทับใจมาแล้วแล้วความประทับใจทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีคนนี้ครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวในอาชีพหน่อยครับผม
ครับผมโค้ชต้อมนะครับพันศักดิ์ พรหมเมธาก็ทำอาชีพเกี่ยวกับการโค้ชแล้วก็ฝึกอบรมในเรื่องของงานบุคคลหัวหน้างานแล้วก็สร้างจุดแข็งและที่สำคัญก็คือสร้างจุดแข็งของทีมขาย
เป็น team building ที่ตัว top ๆของเมืองเชียงใหม่แล้ววันนี้เราได้เกียรติให้โค้ชต้อมเนี่ยมาสร้าง team building ให้กับ Ingenious ของเราต้องบอกว่าอันนี้ส่วนตัวกันนะประทับใจมาก แล้วมันมีจุดที่ทำให้ อย่างเราอ่ะเราก็เถ้าแก่ไงเรารู้แล้วแหละอะไรก็รู้แล้วแหละแต่ในความเป็นจริงยังมีอะไรที่เราให้เติมเต็มความรู้ที่จะเอาไปใช้ในธุรกิจอีกเยอะมากเดี๋ยวให้โค้ชต้อมพูดดีกว่าว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สำหรับพลังงานทีมวันนี้เท่าที่เห็นภาพคือแม้เราจะเป็นผู้ประกอบการเราจะเป็นเจ้าของใช่ไหมครับเรายังสามารถใส่พลังงานทำงานร่วมกันได้ผมคิดว่าตรงนี้คือจุดที่หาได้ยาก
ครับ กิจกรรมเสร็จสิ้นละผ่านไปช่วงบ่ายที่2เรียบร้อยละถามโค้ชต้นดีกว่าว่า session เนี่ยประทับใจอะไรครับ
ประทับใจเหรอครับเรื่องของการจำแนกบุคคลได้ไหม
ได้
จำแนกคนเป็น
4ประเภท
ต่างๆแล้วก็ถ้าเรารู้ว่าลูกค้าเราเป็นประเภทไหนเราก็จะมีวิธีการที่จะดีลกับลูกค้าเราอย่างไรเพื่อที่จะได้ประสบผลสำเร็จหรือว่าทำให้ดีลนั้นมันจบลงได้ง่ายขึ้น
เราชอบที่โค้ชไม่ได้บอกแค่ว่าคนมีกี่ประเภทแต่บอกด้วยว่าแต่ละประเภทเนี่ยเขามีจุดอ่อนจุดแข็งไงนะ
ใช่ใช่
ทำให้เราเอาไปประยุกต์ใช้งานได้
ใช่ครับ
ขอบคุณต้นมากครับบ๊ายบาย ภาคบ่ายโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยคุณแนนประทับใจอะไรครับ
ประทับใจที่ว่าเราอะค่ะได้เห็นลูกค้าที่เพื่อนๆต้องการมากขึ้นได้เห็นภาพชัดมากขึ้น
เหมือนกับเป็นการขยี้สิ่งที่เราต้องการหามองหาแล้วก็เอามาต่อยอดใน Power Team อีกด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ทำแบบให้เราแบบมีแนวทางในการออกไปหาลูกค้าให้เพื่อนมากขึ้นด้วย
เนาะยิ่งรวมกับ section ครึ่งบ่ายแรกที่ได้รู้แล้วว่ากลุ่มลูกค้าเราเนี่ยอาจจะเป็นคนกี่ประเภทนะและแต่ละประเภทของเราเนี่ยมีจุดอ่อนอะไรยังไงเอามารวมกันปุ๊บคราวนี้ชวนสมาชิกก็ง่ายไปปิด job ก็ง่ายมากขึ้น
ใช่ได้รู้ way รู้แนวทางในการเตรียมตัวที่จะออกไปหาลูกค้าด้วย
ครับผมโอเคขอบคุณมากอ่ะบ๊ายบายกล้องหน่อย ช่วงบ่าย part หลังนะครับแม่ฮุงประทับใจอะไรมากที่สุดครับ
สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือในเรื่องของการ sharing ในเรื่องของผู้มุ่งหวังและการวางเป้าหมายใน3 เดือนข้างหน้าเนี่ยทำให้คนทุกคนชัดเจนกับตัวเองที่จะทำกิจกรรมอะไร
เนาะเหมือนกับเป็นการเอา job ใน Power Team เรามาขยี้อีกรอบหนึ่งทำให้มันเข้มข้นมากขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
โอเค
สมาชิกเรามีกำลังใจมีคนช่วยจริงๆอย่างเงี้ย
โอเคครับขอบคุณแม่ฮุงมากครับอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ให้พูดดีกว่าว่ากิจกรรมครึ่งบ่าย part หลังเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้เป็นกิจกรรมที่สนุกนะครับเชื่อมความสัมพันธ์ของทุกคนในองค์กรหรือว่าในกลุ่มของท่านที่ทำธุรกิจอย่างเงี้ยครับ
ชอบตอนไหนเป็นพิเศษไหมระหว่างตอน power team หรือว่าตอนแชร์ข้างหลังอะไรเงี้ยครับ
ชอบตอนที่แชร์ลูกค้าให้กับกัน โดยเราไม่หวงลูกค้า VIP ของเราเลยเราเปิดใจให้กัน แล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกลับคืนมาครับ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ที่เป็นสมาชิก BNI เข้าใจสิ่งที่เราพูดแน่นอนแต่ถ้าคุณไม่ใช่เนี่ยให้ดูไว้ว่า BNI ของเราเนี่ย สอนเรื่อง Giver Gain ผู้ให้ย่อมได้รับฉะนั้นสิ่งที่เราให้กันอยู่ตลอดเวลาก็คือให้โอกาสให้ลูกค้าแล้ววันนี้เป็นการทำเวิร์กช็อปเป็นการ outing ที่เรียนรู้แล้วก็ทำให้สิ่งนี้มันเข้มข้นมากขึ้น
ถูกต้องครับ
เนาะชอบมากชอบมาก
ชอบมากครับ
และได้ผลลัพธ์ที่
ยอดเยี่ยมด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนนี่ตอนนี้ด้านหลังของเราได้เนรมิตสำหรับรองานเย็นแล้ว แสดงว่ากิจกรรมภาคบ่ายของเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปทบทวนกันดีกว่าครับว่ากิจกรรมภาคบ่ายในครึ่งหลังเนี่ยมีอะไรบ้าง เริ่มต้นจากการโอ้โหได้ชีตโตๆแล้วครับหลังจากกินเบรกมาเสร็จเจอกระดาษแผ่นโตๆตกใจมากครับแล้วโค้ชเขาก็ให้เราเขียนครับเนื้อหาสาระก็คือเป็นการวางเป้าหมายใน 3 เดือนข้างหน้าครับแต่ละคนก็จะมีเป้าหมายที่เขียนแตกต่างกันไป และที่สำคัญครับลูกค้าที่เราอยากได้ครับและลูกค้าที่เป็นลูกค้าสุดเจ๋งเสร็จแล้วก็จะมีการเชิญเพื่อนสมาชิกมาหน้าห้องครับมาแชร์เป็นตัวอย่างครับกรณีตัวอย่างของเราคือน้องฟางครับนี่น้องฟาง looking for อะไรครับและมีเพื่อนๆให้ความร่วมมือ บอกเลยว่าหลังจากตรงนี้เนี่ยก็ไปตามวันทุกวันเพื่อนๆที่ยกมือเนี่ยรับรองได้ยอดแน่นอนครับได้ referral แน่นอน แล้วก็มาถึง part สุดท้ายครับที่เป็น part สรุปบรรยากาศสรุปก็ต้องบอกว่าชื่นมื่นครับตอนนี้ Ingenious ของเราก็พร้อมแล้วที่จะเข้าสู่ Diamond Chapter ครับเหลือแค่ 13 อาชีพครับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิก BNI ที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยนี่คือการ outing ครับทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่านี่คืออะไรแต่ถ้ายังไม่ใช่อยากจะเชิญชวนทุกคนเนี่ยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกเราครับเสร็จแล้วก็จะมีเรื่องของการแสดงแต่ละ power team ครับเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแล้วกันครับหน้าตาประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับกิจกรรมวันนี้ครับคร่าวๆนี่คือคร่าวๆจริงๆนะถ้าทุกคนอยากจะมาสัมผัสกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ก็ต้องมาอยู่ร่วมกันกับครอบครัวของเราครับครอบครัว BNI Ingenious ครับเอาละครับขออนุญาตปิดคลิปของ Outing ไว้ตรงนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ Ingenious Channel ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอ่ะบ๊ายบายคนเดียวมันเหงาครับบ๊ายบายพร้อมๆกับเพื่อนดีกว่า